ตะวัน พักก่อนไหม พักก่อนแล้วค่อยทำต่อก็ได้ ตะวัน ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ นี่คิดจะบอกกันบ้างปะ นี่เป็นเพื่อนภาษาอะไรกันวะ
หรือจริงๆที่มึงโกรธมันไม่ได้เป็นเพราะว่าตะวันไม่ได้บอกมึง แต่เป็นเพราะว่ามึงชอบตะวัน แล้วมึงกลัวว่ามึงจะไม่ได้อยู่กับมันอีก
แล้วมึงดีมากเลยดิ แล้วดูมึงทำ มึงรอเสียบอยู่ตลอดเลยดิ
กูไม่น่าเป็นเพื่อนกับมึงเลยวะ
งั้นมึงก็ไม่ต้องเป็น
เพราะฉันยังจำได้ดีทุกความรู้สึกที่เคยได้มีรอยยิ้มที่เจองดงามเหลือเกินมากกว่าสิ่งใดอยากรักษามันไว้นานนาน
พวกมึงรู้ไหม ตะวันน่ะมันจะสวยที่สุดตอนไหน
จะเศร้าจะเหงาเพียงใดต้องยืนให้ไหว และยิ้มมันออกมา